นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียนต้นทางทุกคนนะคะและสวัสดีคุณครูปลายทางและนักเรียนปลายทางทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะวันนี้ก็ยังคงอยู่กับคุณครูรัตติรสพงศาวดารนะคะหรือว่าครูมดดำนั่นเองค่ะจากที่เราเรียนไปในคาบที่แล้วนะคะเราเรียนไปในเรื่องของการขาที่เป็นการเคลื่อนที่และมีความเร็วที่เปลี่ยนแปลงนั่นเองลองเสนอลองเสนอดูหน่อยค่ะ ค่ะ รถไฟรถไฟเปลี่ยนยังไงคะ ค่ะลองเปลี่ยนเปลี่ยนยังไงคะลองยกตัวอย่างให้ดูหน่อยค่ะ ยังไงคะ อ่าลองดูค่ะ ค่ะตอบเลยค่ะยกตัวอย่างดูค่ะ อ่าลองตอบดูเมื่อกี้ความเร็วของรถไฟเปลี่ยนยังไงคะ อ่าลองอธิบายดูค่ะ อ่าลองดูค่ะลองดูค่ะ ตอน ค่ะ ค่ะเอาไหนฝั่งนี้ช่วยเพื่อนเอาตอบว่าอะไรคะ เอาช่วยช่วยหน่อยเร็ว ค่ะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแล้วความเร็วมีการเปลี่ยนไหมคะ เปลี่ยนเปลี่ยนยังไงบ้าง อ่าเพิ่มขึ้นคราวนี้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นยังไงคะ อ๋ออ๋อใช่ใช่เอาอธิบายคำพูดออกมาหน่อยค่ะว่ายังไงเอ่ย ค่ะเพิ่มยังไงเอ่ย รถเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นยังไงคะจากตอนแรกมันเป็นไงเอ่ย อ่าเคลื่อนที่ช้าๆแล้วก็มันก็ เร็วขึ้นเร็วขึ้นนี่เราทำไงคะ อ๋อเราเร่งมันเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่วัตถุของเราเนี่ยเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่เปลี่ยนไปเขาจะเรียกว่าความเร่งนั่นเองแค่นี้เองอ่าทีนี้เรามาดูถุงทรายที่เราทำการทดลองไปในคาบที่แล้วนะคะในคาบที่แล้วเราจะได้จุด B มีค่า หนึ่งจุดหกสาม จาก B ไป C C มา D D ไป E และ E มา F เราเห็นว่าความเร็วเป็นไงคะ อ๋อความเร็วเพิ่มขึ้นนั่นแสดงว่าถ้าความเร็วมันเปลี่ยนแบบนี้แสดงว่ามันมีอะไรคะ อ่าใช่แล้วค่ะมันมีความเร่งนั่นเองเพราะฉะนั้นการเคลื่อนที่ที่ความเร็วเปลี่ยนแปลงเราจะเรียกว่าการเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยนความเร็วเมื่อนั้นแสดงว่ามีความเร่งเกิดขึ้นทุกครั้งนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นเราสามารถตอบได้แล้วว่าความเร่งคืออะไรความเร่งคืออะไรคะ ความเร่งคือการเคลื่อนที่ยังไงเอ่ยว่าเราเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเราค่อยๆเร่งขึ้นไปนั่นเองที่เราเรียกว่าเราเร่งนั่นเอง โอเคไหมคะเข้าใจไหมคะได้ไหมยากไหมเอ่ย อ่าไม่ยากงั้นเรามาดูต่อนะคะ เมื่อกี้เราบอกว่าความเร่งคือความเร็วที่เปลี่ยนไปใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะคำนวณ เราจะคำนวณหาความเร่งเราจะคำนวณยังไงนะคะ เราบอกว่า ความเร่งคือความเร็วที่เปลี่ยนเพราะฉะนั้นความเร่งของเราเลยหาได้จากความเร็วที่เป็นแปดสิบอันไหนเราเร่งมากกว่ากันคะ อ่ายี่สิบเป็นแปดสิบนั่นแสดงว่าความเร่งก็ขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลง ความเร็วถ้าความเร็วเปลี่ยนมากค่าความเร็วก็จะความเร่งก็จะมากนั่นเองแต่ในทางกลับกันถ้าภายในหนึ่งนาทีเราขับรถจากยี่สิบไปเป็นหกสิบกับภายในเวลาห้านาทีเราขับรถจากความเร็วยี่สิบเมตรต่อชั่วโมงยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงกลายไปเป็นแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนกันใช้เวลาต่างกันอันไหนเร่งมากกว่ากัน ใช้เวลามากหรือน้อยเร่งมากกว่ากันคะ อ่าใช้เวลาน้อยอ่านั่นแสดงว่าเราจะหาความเร่งเราเลยต้องหาจากความเร็วที่เปลี่ยนไปหารด้วยเวลาแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าความเร็วเราเปลี่ยนไปเท่าไหร่คะ จาก ยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงไปเป็นหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วเปลี่ยนเท่าไหร่คะ สี่สิบรู้ได้ไงเอ่ย เอาหกสิบลบยี่สิบนั่นเองเพราะฉะนั้นความเร็วที่เปลี่ยนเลยหาได้จากความเร็วปลาย ลบด้วยความเร็วต้นนะคะ แล้วก็หารด้วยเวลาเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ ความด้วยความเร็วต้นนั่นเอง เราลองมาคำนวณกันดูนะคะ จากครั้งที่แล้วเราได้เหมือนเดิมค่ะยังกลับมาอยู่ที่แถบกระดาษของเราเหมือนเดิมเส้นเดิมเลยค่ะเราก็ยังได้ความเร็วแต่ละจุดมาแล้ว เราได้ความเร็วที่จุด B มาแล้วนะคะว่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปดหก ความเร็วที่จุด C เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ห้า จุด D เท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า จุด E เท่ากับ หนึ่งจุดสี่สี่ และจุด F เท่ากับ หนึ่งจุดหกสาม เราได้ความเร็วมาแล้ววันนี้เราจะมาคำนวณหาความเร่งกันนะคะเราจะมาลองคำนวณดูว่าถ้าเราจะหาความเร่งของแต่ละช่วงจุดสมมติครูจะหาความเร่งจาก B ไป D เนี่ยครูจะหายังไงนะคะเรามาลองดูนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาคำนวณดูค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะหาความเร่ง เราหาได้จากอะไรคะ ความเร่งหาได้จากอะไรคะ อ่าหาได้จากความเร็วที่เปลี่ยน ความเร็วที่เปลี่ยนทำยังไงต่อคะ สูตรว่าไงต่อ อ่าหารด้วยเวลา ถ้าครูต้องการหาความเร่งจาก B ไปยัง D จาก B ไปยัง D ตรงนี้หาได้จากความเร็วอะไรเอ่ย ความเร็วปลายลบความเร็วต้นที่จุด B กับจุด D อันไหนเกิดก่อนกันคะ จุดต้องเป็นจุดไหนคะ อ่าความเร็วที่จุด B นั่นเอง หารด้วย เวลาเหมือนเดิม ความเร็วที่จุด D ของเรามีค่าเท่าไหร่คะ อ่าเท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า นั่นเอง ลบด้วยจุด B มีความเร็วเท่าไหร่คะ จุด B มีความเร็วเท่ากับ อ่า ศูนย์จุดแปดหก หารด้วยเวลา เวลาในข้อนี้ใช้เท่าไหร่คะ ได้เป็น ศูนย์จุด อะไรคะ ใช่ไหมคะ หนึ่งจุดสองห้า ลบ ศูนย์จุดแปดหก ลบแล้วเหลือเป็น อ่าได้ ศูนย์จุดสามเก้า นั่นเอง คูณด้วยอะไรเอ่ย ห้าสิบส่วนสอง อ่าทีนี้เราคำนวณได้เลยค่ะ ทำไงต่อคะ เอาสองตัดห้าสิบเหลือเป็น อ่ายี่สิบห้านั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอายี่สิบห้าคูณด้วย ศูนย์จุดสามเก้า คูณแล้วได้เท่าไหร่คะ เอาลองดูค่ะ ได้ไหม มี เก้าจุดเจ็ดห้าสอง เสียงแล้วนะคะ มีอย่างอื่นอีกไหม มีอย่างอื่นอีกไหมคะ เอาฝั่งนี้ได้เท่าไหร่คะ ฮ่าแสดงว่าเสียงส่วนใหญ่ได้ เก้าจุดเจ็ดห้า คำตอบคือ เก้าจุดเจ็ดห้า คราวนี้เราจะเขียนหน่วย หน่วยของความเร่งเราคำนวณยังไงดีคะ เราจะเขียนเป็นอะไรดีเอ่ย จำได้ไหม เอาเรามาคมเรามาดูหน่วยของความเร่งนะคะ ความเร็วมีหน่วยเป็นอะไรคะ ความเร็วมีหน่วยเป็น อ่าเมตรต่อวินาที แล้วเวลาล่ะคะ มีหน่วยเป็นอะไรเอ่ย เอา เอาเรามาดูหน่วยใหม่หน่วยของความเร็วคือเมตรต่อวินาทีใช่ไหมคะ หารด้วยเวลาคือหน่วยเป็นวินาทีเป็นเศษส่วนซ้อนอยู่ใช่ไหมคะวินาทีนี้ก็เปรียบเสมือนว่าเป็นส่วนหนึ่งกับเศษเป็นส่วนก็เป็นเมตรต่อวินาทีคูณด้วยหนึ่งส่วนวินาทีเมตรคูณกับหนึ่งก็ได้เป็น อ่าได้เป็นหนึ่งเมตรวินาทีคูณวินาทีก็ได้เป็น วินาทียกกำลังสองเพราะฉะนั้นความเร่งเลยมีเลยมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทียกกำลังสองแค่นี้เองยากไหมคะ อ่าเข้าใจไหมเอ่ย ถ้าเข้าใจแล้วเราฝึกต่อเลยค่ะ ฝึกต่อนะคะให้นักเรียนหาจากจุด C ความเร่งจากจุด C ไปยังจุด E หนึ่งข้อและอีกหนึ่งข้อนะคะ ต้นทางหรือเปล่านะคะลองดูนะคะลองฝึกดูนะคะฝึกคิดเลขบ่อยๆค่ะเราจะได้คิดเลขได้ชำนาญมากขึ้นค่ะ อ่าลองดูนะคะ ได้ ได้ไหมคะ อ่า ได้ไหมคะ อ่าลองทำดูค่ะลองทำดูฝึกค่ะลองฝึกดูค่ะ ฝั่งนี้ได้ไหมคะ ได้ค่ะ เลขนะคะ อย่าลืมขีดเส้นเศษส่วนนะคะเดี๋ยวลืม เส้นเศษนี้ต้องขีดด้วยนะคะเพราะมันเป็นเศษส่วนด้วยนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมเส้นโอเคครับเดี๋ยวรีบทำเลยครับ หารด้วย อ่าครับ ไปต่อเลยครับอ๋อนั่นไงจะเสร็จแล้ว เสร็จยังคะ เอาถ้าเสร็จหนึ่งจุดแล้วไปจุดที่สองเลยค่ะช่วงจุดที่สองเลย ครับอย่าลืมขีดอ่าใช่ เอามีกลุ่มไหนเสร็จแล้วบ้างคะ อ๋อเก่งมากถ้าในกลุ่มเสร็จแล้วเราช่วยเพื่อนข้างๆด้วยนะคะลองดูเพื่อนข้างๆเราทำได้ไหมลองช่วยกันนะคะเพื่อนช่วยเพื่อนนั่นเองเราจะได้เข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ ลองตรวจสอบคำตอบกับเพื่อนดูก็ได้นะคะว่าถูกหรือเปล่าแต่อย่าลอกเพื่อนนะคะ อ่าเก่งมากค่ะเสร็จแล้ว เอาหลายกลุ่มเริ่มเสร็จแล้วนะคะ มีกลุ่มไหนยังไม่เสร็จบ้างคะกลุ่มนี้เสร็จยังคะ ได้ไหมคะ อ่า เอาจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว อ๋อ เสร็จยังคะเสร็จแล้วใช่ไหมคะ อ่าโอเคถ้าทุกคนเสร็จแล้วนะคะ อ่าถ้าเราเสร็จแล้วนะคะเราลองมาดูตรงนี้นะคะเมื่อกี้เราคำนวณไปกี่ช่วงจุดคะ จากไหนไปมั่งจาก B ไป จาก B ไป D แล้วก็จากท้ายจากไหนคะ อ่าจาก D ไปยัง F จาก D ไป F เราได้ความเร่งเท่ากับเท่าไหร่คะ อ่า เก้าจุดห้าศูนย์ เมตรต่อวินาทียกกำลังสองซึ่งจากที่นักเรียนได้จะเห็นว่าค่าของเราจะมีค่าเป็นไงกันคะ ใกล้เคียงกันนั่นเองนั่นแสดงว่าความเร่งที่ทำให้วัตถุเนี่ยตกในแนวดิ่งเนี่ยจะมีค่าใกล้เคียงกันเราเรียกค่าความเร่งนี้ว่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองซึ่งจะมีค่าอยู่ที่ประมาณเก้าตกลงมายังพื้นตกลงมายังพื้นโลกนี่คือทิศของการเคลื่อนที่ใช่ไหมคะซึ่งของทุกอย่างที่อยู่บนพื้นเนี่ยของทุกอย่างที่อยู่บนโลกตกมาจะตกลงสู่พื้นซึ่งจะมีแรงอะไรกระทำคะ อ่าแรงโน้มถ่วงแรงโน้มถ่วงมีทิศไปทางไหนคะ มีทิศทางดิ่งลงนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าวัตถุเราตกงี้แสดงว่ามันมีแรงโน้มถ่วงของโลกกระทำในทิศที่ตกลงมานั่นเอง แรงโน้มถ่วงกระทำอย่างนี้นะคะทำให้วัตถุของเรา โอเคไหมคะ อ่าโอเคได้นะคะนั้นเราไปดูที่สไลด์ต่อไปเลยนะคะ อ่าถ้าเรามีโลกอยู่ไม่ว่าเราจะอยู่ณตำแหน่ง ไม่ว่าเราจะอยู่ณตำแหน่งไหนนะคะสมมุติเราอยู่ตำแหน่งนี้ แล้วความเร่งล่ะคะ อ่าทางเดียวกันเหมือนกันแล้วถ้าเราอยู่ที่ขั้วโลกใต้ตรงนี้ล่ะคะ วัตถุของเราจะตกยังไงคะ อ่าตกขึ้นไปยังพื้นโลกตรงนี้ถ้าตกลงมาอย่างนี้จะกลายเป็นตกลงไปบนฟ้านะคะอย่างนี้ตกขึ้นฟ้านะคะตกลงมา ตกไปยังพื้นโลกแล้วมาตกแล้วแรงโน้มถ่วงของโลกมีทิศไปทางไหนคะ อ่าไปทางเดียวกันแล้วความเร่งล่ะคะ อ่าไปทางเดียวกัน แล้วถ้าอยู่ฝั่งนี้ล่ะคะ วัตถุจะตกยังไง อ่าตกมายังพื้นโลกแล้วมีแรงล่ะคะไปทางไหนเอ่ย เราถ้า บางคนอาจจะจำไม่ได้นะคะให้เรานึกเหตุการณ์ขณะที่เราปล่อยปล่อยถุงทรายให้ตกลงมาปล่อยถุงทรายให้ตกมีแรงโน้มถ่วงของโลกกระทำดึงให้ถุงทรายตกเวลาถุงทรายตกความเร็วของถุงทรายก็จะเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะความเร็วเปลี่ยนนั่นแสดงว่ามันมีความเร่งนั่นเองเราก็นึกเหตุการณ์จากการทดลองของเรานี้มาประยุกต์ใช้กับเนื้อหาตรงนี้ได้สำหรับใครที่จำเนื้อหาไม่ได้เราก็จำเป็นภาพเหตุการณ์ได้นะคะเพราะวิทยาศาสตร์คือการเรียนสิ่งที่อยู่ในธรรมชาติอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองนะคะ โอเคไหมคะ ยังนะคะให้เวลาจดแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่เปลี่ยนนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าแรงลัพธ์เท่ากับศูนย์จะมีความเร่งไหมคะ อ่าไม่มีนั่นเอง ยากไหมคะ เอาไปสไลด์ต่อไปนะคะ อ่าเมื่อกี้เราได้เนื้อหาแล้วเราลองมาทำโจทย์ดูนะคะ เอาลองมาดูนะคะเขาบอกว่าเริ่มจากหยุดนิ่งเราก็คิดก่อนเริ่มจากหยุดนิ่งใช่ไหมคะพอเริ่มหยุดนิ่งเมื่อมันมีความเร่งมันเปลี่ยนไปจนมีความเร็วเป็น ยี่สิบห้า เมตรต่อวินาทีใช่ไหมคะทีนี้ ยี่สิบห้า เมตรต่อวินาทีนี้ใช้เวลาทั้งหมด หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย นี้ใช้การเปลี่ยนจากความเร็วเท่าไหร่คะ จากความเร็วเอ่ย อ่าจากศูนย์เปลี่ยนมาเป็น ยี่สิบห้า ใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่งร้อย วินาทีแต่ขี่ไปด้วยความเร็ว ยี่สิบห้า เมตรต่อวินาทีเมื่อมีสิบล้อมาแซงปุ๊บความเร็วเป็นไงคะค่อยๆลดลงนั่นเองเพราะฉะนั้นเติมตัวเลขหน่อยเราจะได้คำนวณง่ายๆจักรยานตรงนี้ความเร็วเท่าไหร่คะ อ่าศูนย์เมตรต่อวินาทีเปลี่ยนมาเป็นณตำแหน่งนี้ใช้ความเร็วเท่าไหร่คะ อ่ายี่สิบห้า เมตรต่อวินาทีสองตำแหน่งนี้ใช้เวลาเท่าไหร่คะ อ่าหนึ่งร้อย วินาทีนั่นเอง จากเหตุการณ์ที่สองต่อไป จักรยานเป็นไงคะ อ่าชะลอความเร็วลงเหลือเท่าไหร่เอ่ย ศูนย์จุดสอง เราก็ที่อัตราเร็วเพิ่มขึ้นตรงนี้คือ นะตำแหน่งนี้คือศูนย์เมตรต่อวินาทีใช่ไหมคะ ตำแหน่งนี้คือ เท่าไหร่คะเมื่อกี้ อ่ายี่สิบห้าเมตรต่อวินาทีและตำแหน่งสุดท้ายคือ ศูนย์จุดสอง เมตรต่อวินาทีณช่วงที่ความเร็วเพิ่มขึ้นแสดงว่าเป็นช่วงไหนคะ ความเร็วความเร็วเพิ่ม ความเร่งเนี่ยในช่วงที่เพิ่มอัตราเร็วช่วงที่เพิ่มแสดงว่าเป็นช่วงแรกหรือช่วงที่สอง อ่าแสดงว่าเป็นหายังไงคะ เอาความเร็วอะไรเอ่ย อ่าเอาความเร็วปลาย เอาความเร็วปลาย ลบด้วยอะไรคะ อ่าลบด้วยความเร็วต้นแล้วทำไงต่อ อ่าเก่งมากเลยค่ะหารด้วยเวลานั่นเอง ในช่วงนี้เหตุการณ์ไหนเกิดก่อนเหตุการณ์ไหนเกิดหลังคะ เหตุการณ์แรกคือ ศูนย์เมตรอันนี้เป็นเหตุการณ์แรกอ่าเป็นเหตุการณ์ที่หนึ่งเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ สองแสดงว่ายี่สิบห้าหารด้วยหนึ่งร้อยเลยกลายเป็น เอาใหม่เอาใหม่ยี่สิบห้าหารด้วยหนึ่งร้อย เท่ากับเท่าไหร่คะ ศูนย์จุด ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เราหารดูเราหารดู ใจใจเย็นนะคะ เอาถ้าหนูหารเร็วๆไม่ถนัดลองใช้การตั้งหารดูก็ได้ค่ะ เอาอะไรเป็นตัวตั้งตั้งไว้แล้วก็หารด้วยหนึ่งร้อยนะคะปลายทางเองก็ลองคำนวณเลขดูนะคะเก้านะคะ อ่าเมื่อเราได้ความเร่งในช่วงที่อัตราเร็วเพิ่มขึ้นแล้วนะคะให้นักเรียนนะคะลองหาความเร่งในช่วงที่อัตราเร็วลดลงบ้างค่ะเอาลองคำนวณดูค่ะ ลองดูเลยค่ะว่าจะได้เท่าไหร่ ขอหน่อยนะคะ หน้าที่ สามสิบสองข้อที่เก้านะคะหน้าที่สามสิบสองข้อที่เก้าค่ะลองคำนวณดูค่ะ อ่า เราคำนวณช่วงแรกได้แล้วเราลองคำนวณช่วงที่สองดูนะคะ อ่าลองคำนวณช่วงที่สองดูช่วงแรก ไม่ยากแล้วนะคะช่วงที่สองก็น่าจะทำได้เหมือนกัน เหตุการณ์ตรงนี้ความเร็วเท่าไหร่คะ เมื่อกี้ความเร็วเท่าไหร่เลยตรงนี้ อ่ายี่สิบห้าเมตรต่อวินาทีและฝั่งข้างหลังความเร็วเท่าไหร่เอ่ย อ่า ศูนย์จุดสอง หน่วยเป็น เมตรต่อวินาทีใช้เวลาในการเคลื่อนที่ทั้งหมดเท่าไหร่คะ อ่าหกสิบ วินาทีนั่นเองเขาให้เราคำนวณหาอะไรคะ ให้เราคำนวณหาอะไรคะ อ่าให้เราคำนวณหาความเร่ง เพราะฉะนั้นความเร่งเหมือนเดิมเราก็วางตั้งสูตรเหมือนเดิม ความเร่งหาได้จากอะไรคะ อ่าความเร่งหาได้จากความเร็วที่เปลี่ยนไป หารด้วยแค่ต่อวินาทีช่วงนี้คือเกิดก่อนจากนั้นณตำแหน่งนี้เกิด หลังกลายเป็นตำแหน่งที่ สองใช่ไหมคะ พอเราได้ตำแหน่งตรงนี้เราหาความเร็วที่เปลี่ยนความเร็วที่เปลี่ยนหาได้จากความเร็ว ปลาย หาได้จากความเร็วปลาย ลบด้วยความเร็วต้น อ่าใช่ค่ะเก่งมากหารด้วยเวลานั่นเอง ความเร็วปลายของเราเท่ากับเท่าไหร่คะ อ่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง ความลบด้วยความเร็วต้นคือ ยี่สิบห้า แปดแต่หนูดูดีๆตัวต้นของเราเท่าไหร่ ศูนย์จุดสอง เรานึกถึงเหตุการณ์เรามีเงินอยู่หนึ่งบาท แล้วเราไปซื้อขนมสิบบาทแสดงว่าเราจะเหลือเงินเท่าไหร่ เราเหลือเก้าบาทไหม ไม่ใช่เราต้องกลายเป็นไงคะติดลบอยู่เก้าบาทเพราะฉะนั้นอันนี้เหมือนกันตัวเลขต้นของเราคือ ศูนย์จุดสอง ลบด้วยยี่สิบห้าลบกันแล้วเลยต้องได้เป็น ลบ ยี่สิบสี่จุดแปด หารด้วย หกสิบเอาทีนี้ลองคำนวณดูค่ะได้เท่าไหร่เอ่ย เอาตัวเลขมาหารกันเครื่องหมายลบยังคะลองช่วยกันคำนวณหน่อยค่ะ เอาช่วยกันนะคะช่วยกันคิดหลายๆคน ลองดูคำตอบเราจะเหมือนกันไหมนะคะ ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ เอามีคำตอบมาแล้วคนแรกได้เป็น อ๋ออย่าลืมเครื่องหมายอะไรด้วยคะ ลบเพราะฉะนั้นต้องได้ คำตอบแรกลบ ศูนย์จุดสี่หนึ่งสาม กลุ่มอื่นล่ะคะณตำแหน่งนี้เราก็กำลังเคลื่อนที่ไป ข้างหน้าเหมือนกัน แต่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เราออกแรงปั่นจักรยานให้มันเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยความเร็วเพิ่มขึ้นใช่ไหมเราออกแรงออกแรงมีทิศไปฝั่งนี้ ความเร่งเป็นบวกความเร่งก็มีทิศไปทางเดียวกับ แรงเหมือนกัน ตรงนี้ทิศของความเร่งเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งเมื่อกี้ เวลาเราขับรถไปแล้วความเร็วลดลงแสดงว่าเราออกแรงอะไรคะ เราเบรกไว้เราต้านไว้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นทิศของแรงก็มีทิศ ตรงข้าม นี้นี่คือทิศของแรงทิศความเร่งก็มีทิศทางเดียวก็จะมีค่าเป็นลบนั่นเองโอเคไหมคะ อ่าถ้าโอเคนะคะวันนี้เราก็พอจะเข้าใจ concept เกี่ยวกับความเร่งและก็การหาความเร่งแล้วใช่ไหมคะ ความเร่งคืออะไรเอ่ย อ่าความเร็วที่เปลี่ยนไปเมื่อไหร่ที่ความเร็วเปลี่ยนก็จะมีความเร่งถ้าความเร็วเพิ่มขึ้นมีความเร่งไหมคะ อ่ามีแต่ถ้าความเร็วลดลงล่ะคะ มีไหม มีไหมตรงนี้มีความเร่งไหมคะ อ่ามีมีเหมือนกันแต่ความเร็วติดลบอ่าเพราะฉะนั้นเราสามารถคำนวณหาความเร่งได้แล้วนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ค่ะเจอกันใหม่คาบหน้านะคะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ